วันนี้เกษตรมนตรีเราจะมาให้ความรู้คุณหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการติดลูกของมะม่วงนะ ถ้าคุณเห็นว่าไอ้ช่อมันเนี่ยยาวปื๊ดมาขนาดนี้เนี่ย คุณเห็นก้านอะไรก้านเกสรมันยาวขนาดนี้ใช่ไหมลูกที่มันอยู่ติดปลายสุดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยที่อยู่ปลายสุดของช่อเลยเนี่ยเป็นการติดที่ 99.99% ล้วนแต่เป็นการติดที่ไม่สมบูรณ์ พวกนี้เป็นลูกกระเทยทั้งนั้น หมายความว่ามันผสมพันธุ์ไม่สมบูรณ์ ต่อให้มันติดลูกก็จริง แต่สุดท้ายแล้วถ้ามันไม่หลุดร่วงไปก่อนนะ มันจะแคละแคละกันแกลนน่ะ แต่ ลูกที่มันจะติดจริงๆ คือคุณจะเห็นเลยเนี่ย อย่างในรูปเนี้ย มันจะเด้งขึ้นมาเลยเห็นไหมลูกมันจะใหญ่เด้งขึ้นมาเลยเนี่ย พวกเนี้ยคือติดลูกแล้ว อย่างต้นนี้เป็นมะม่วงมันขุนศรีนะ เพราะฉะนั้นถ้าให้คุณสังเกตแบบนี้นะ ว่าลูกที่มันจะติดจริงๆเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลย เนี่ยปลายช่อพวกเนี้ย พวกนี้เป็นลูกกระเทยทั้งนั้น ไม่ต้องดีใจนะว่าช่อมะม่วงคุณมันโอ้ยออกช่อมาเยอะแยะมากมายเลย โอ้โห แต่สุดท้ายแล้วมันติดจริงๆเนี่ยมันไม่เท่าไหร่เลย เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้ปลายช่อยาวๆแบบเนี้ยมันจะเป็นกระเทยซะมากกว่า
พี่น้องเกษตรมนตรีทุกคนคะวันนี้ครูจะมอบหลักคิดที่วิเศษสุดนะให้คุณเอาไปปรับใช้กับชีวิตของคุณได้เลยนะและประสบความสำเร็จช่อสวยๆแบบนี้มันมีกันทุกบ้านแหละนะเวลาเทศกาลมะม่วงมันออกเนี่ยคุณอาจจะเห็นว่าคนนั้นเก่งจังคนนี้สวยจังคนนั้นหล่อจังคนนั้นดีจังคุณอย่าเพิ่งตัดสินใครเพียงช่อมะม่วงที่มันออกแบบนี้ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนคุณจะต้องดูระยะชีวิตคนเนี่ยไปนานๆอย่าตัดสินแต่เพียงเห็นช่อมะม่วงชีวิตคุณก็เช่นเดียวกันค่ะเนี่ยพอผ่านช่อนั้นมามันก็จะเจอลูกแบบนี้แล้วเนี่ยคุณจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ช่อมะม่วงที่เป็นล้านๆช่อแบบนั้นน่ะมันจะมีลูกไหนหรอที่ติดออกมาแล้วได้ผลผลิตแบบนี้ นั่นแหละค่ะครูกำลังจะบอกคุณข้อที่2นะคุณจำเอาไว้นะผู้นำความสำเร็จคนที่ยืนบัลลังก์ที่1ได้ทุกคนนะคะและคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนมันจะเป็นเหมือนลูกมะม่วงอันนี้ค่ะคุณเห็นไหมมะม่วงที่มันใช้การได้ 100% อย่างที่ครูบอกอะค่ะมันจะอยู่โดดเดี่ยวแบบนี้นะมันจะไม่อยู่เกาะกลุ่มแบบนี้ที่เป็นมะม่วงกระเทยเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะเนี่ยคุณเห็นเนี่ยมีตั้ง 4-5 ใบถ้าคุณอยากเป็นผู้นำอยากประสบความสำเร็จจริงๆนะคะถ้าหาเพื่อนนำทางไม่ได้แบบนี้นะเนี่ยนะคุณจงยืนตะง่านแบบนี้ลำพังคุณจำเอาไว้นะคะคุณจะแข็งแรงอย่างที่มะม่วงที่คุณจับแบบนี้ได้เนี่ยนะมันก็เปรียบเหมือนคุณเป็นตัวน้ำอสุจิที่อยู่ในท้องแม่ตัวอสุจิที่แข็งแรงที่สุดอะคือตัวคุณเนี่ยกว่าคุณจะผ่านช่อมะม่วงที่มันมีเป็นล้านๆพันๆลูกได้อะนะแล้วคุณติดเหลือตรงนี้ได้อะคุณคิดซิว่าคุณจะต้องแข็งแรงแค่ไหนล่ะคะแล้วคุณดูสิเนี่ยคุณจะเอาไหมอะ4 5 6 ลูกอยู่ในช่อนี้แต่มันใช้การไม่ได้เลยอะแล้วคุณจะมีความสุขคุณจะประสบความสำเร็จจำครูไว้นะข้อ1ไม่ต้องตัดสินใครทั้งสิ้นนะคะคุณต้องดูผลลัพธ์ปลายทางดูผลลัพธ์สุดท้ายเขาอย่าดูเขาแค่ช่อมะม่วงสวยๆคุณต้องดูผลลัพธ์ปลายทางเขาว่ามันเหลือแบบนี้2ลูกนี้แล้วอะจริงๆหรือยัง2นั่นก็คือคุณจงชื่นชมตัวเองนะคะในความแข็งแกร่งของคุณนะคะถ้าคุณอยากยืนเป็นบัลลังก์ผู้นำประสบความสำเร็จจริงๆคุณต้องโดดเดี่ยวแบบนี้ให้ได้คุณจะแข็งแรงแล้วยืนตระหง่านอย่างสวยงามอย่างที่สุด มันขุนศรีนะคะ เป็นมะม่วงอีกชนิดหนึ่งที่ให้ผลผลิตดีกับคุณเลยนะคะ แล้ววันนี้ครูก็มาให้ความรู้คุณเยอะแยะมากมายนะ เอาไปใช้ในชีวิตแล้วคุณจะเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเกษตรมนตรี Marketing Expert อวยพรทุกคนค่ะ